เอา ครับผม สำหรับคลิปนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งฮังนกกระแตแต้แว้ดเด้อพี่น้องนะ ฮังที่ผมเคยถ่ายแหละ นี่ครับ ลูกเพิ่นออกมาแล้ว ใส่ออกมาแต่เมื่อวาน ผมบ่ได้มาเบิ่งเลยพี่น้องนะ แถวนี้แหละ แม่เพิ่นฮ้องสนั่นหวั่นไหวแถวนี้แหละ ใส่นอกบ้านนี่เนาะ เห็นแล่นมาอยู่ ใส่นอกบ้านนี่เนาะ คลิปนี้บ่ตัดต่อเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆ ว่า มีหงายท้องหรือเปล่า มีหมอนหรือเปล่า แล้วแต่ความเชื่อเด้อพี่น้องเด้อ ใส่นอกบ้านเห็นแล่นมาเนี่ย โอ้ ดีพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้วตัวนี้ เห็นแล้วพี่น้อง โอ้ น่ารักมากเลย ใส่ละอีก ฮังนี้มีสี่ฟองเด้อพี่น้องนะ โอ้ พี่ได้พี่ โอ้ พี่น้อง เนี่ย ตัวที่สาม ใส่อีกตัวหนึ่งมา โอ้ พี่ เนาะ สี่ตัว โอ้ ออกมาครบสมบูรณ์ สี่ตัว น่ารักมากเลย นี่ เนาะ ใจเย็น <laughs> ใจเย็น เดี๋ยวขอถ่ายแป๊บหนึ่ง บ่ได้รบกวนเด้อ ผมสิบ่ได้จับโตน้องเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง แต่อาจสิใช้เวลาบ่นานดอก นี่พี่น้อง บ่มีตัวใดนอนหงายเด้อพี่น้องเด้อ หมอนก็น่าสิบ่เห็น อาจสิอยู่ในฮังหรือเปล่า หรือจั่งใด นี่เนาะ สมบูรณ์ สมบูรณ์ฮังนี่ เพราะว่ามันอยู่กลางเดิ่นพี่น้อง ฮังนี่บ่ได้ ไอ้คลิปนี้บ่ได้ตัดต่อเลยพี่น้อง <laughs> ยาวเลย โอ้ เนี่ย สี่ตัว โอเค แม่ฮ้องสนั่นหวั่นไหว <laughs> โอเค ได้แล้วสิ พาพี่น้องไปเบิ่งหมอน มีหมอนอยู่บ่ มีเรือฮังเพิ่นอยู่นี่ มีบ่ล่ะ โอ้ จั่งซี้แหละ ฮังเพิ่นบ่มีหยัง <laughs> เอา โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็สั้นๆ เด้อพี่น้องเด้อ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย